การไม่คบคนพาลหนึ่งพบบัณฑิตหนึ่ง เป็นมงคลของชีวิต เพราะคนพาลนั้นก็จะทำให้ จะพูดจะทำ คิดก็ไปในทางที่ไม่ดี นี่ว่าไปทางชั่ว ทั้งทางกายวาจาใจ บัณฑิตก็เป็นผู้ที่คิดดีพูดดีทำดี ต่อเนื่องทางกายวาจาแล้วก็ใจ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็คบกับบัณฑิต อย่างพวกเรามาปฏิบัติธรรมกันนี่ เราเป็นบัณฑิตทั้งนั้น ถ้าเราศึกษาในวิชาการต่างๆ แล้วก็เป็นบัณฑิตในวิชาการนั้นๆถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นบัณฑิตในธรรมะ นั่นเอง เมื่อเรามาเป็น บัณฑิต ในการปฏิบัติธรรมเราอยู่ด้วยกันจำนวนมาก นี่เราก็มีเมตตาต่อกัน อย่าไปจ้องจับผิดคนนั้นคนนี้ นะให้ดูเฉพาะ จิตใจของเรา ต่างคนต่างดูใจของเราเอง ว่าเราทำ ดีไหมพูดดีไหมคิดดีไหม บางทีเราก็ ทำดีแล้ว พูดดีแล้วอยู่ในศีลและสัมมาวาจาแต่ว่าความคิด อาจจะมีบ้างเป็นธรรมดานะ มันก็จะเพ่งโทษเพ่งเล็ง อันนี้เป็นลักษณะ ของกิเลส เป็นแบบนั้น แล้วเราก็จะไม่คบกับ คนพาลในใจก็คือกิเลสนั่นเอง คบกับบัณฑิตในใจของเราที่จะ แนะนำเราก็คือมรรคมีองค์แปด ผู้ที่เจริญในอริยมรรค มีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ที่ จะทำให้เรานั้นเป็น คนที่มีจิตใจที่ดีได้ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ คนพาลถูกตักเตือนด้วยธรรมะ ก็จะมีแต่ความ เจ็บใจ มีแต่ไม่ได้ยอมรับ อะไรจากคนอื่น นะเพราะฉะนั้นเราเตือนตัวเอง สอนตัวเองเอาไว้ เพราะอะไร เพราะผู้ที่ยังไม่มีธรรมะ มันก็เหมือนกับจะภูเขาเงาทะมึนอะไรปกคลุมแผ่นดินนั่นแหละไม่สามารถหลุดพ้นได้หรอก แต่ผู้มีธรรมะนี่แหละ ก็จะมองเห็นได้ เมื่อพวกเรามาปฏิบัติกัน ก็ มาสอนตัวเราเอง ดูจิตของเราเอง นะยิ่งเราจะอยู่กันใน หมู่คณะมาจากกันหลาย จากหลายที่หลายแห่งหลายครอบครัว มีความคิดความอ่านที่อาจจะไม่ตรงกัน ก็อย่าไปเพ่งโทษกัน ให้มีความสามัคคีเป็นอันเดียวกัน ความสามัคคีนี้สำคัญ เพราะการเพ่งโทษกันนี้มันก็มี อุปสรรคต่อการปฏิบัติ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ท่านยังมีการเพ่งโทษกันอยู่ ขณะบิณฑบาตหลวงปู่มั่นก็ได้สอนว่า องค์นี้นะอย่ามาเพ่งโทษกันนะ มันจะขวางมรรคขวางผลขวางนิพพาน พระท่านได้สติขึ้นมาก็ปรับตัว ไม่คิดไม่เพ่งไม่โทษกันละ อยู่ในทางแห่งการปฏิบัติ นี่แสดงว่าความคิดแม้เล็กน้อย ที่เพ่งโทษกันก็มันจะขัดขวาง สมาธิ สมาธิจะไม่สงบ ขัดขวางสมาธิแล้วมันก็ ปัญญาก็ไม่เกิด ยันในเบื้องต้น เราก็ต้องมาปรับจิตซะก่อน ไม่ให้ มีการดำริที่มุ่งร้ายหรือเบียดเบียน ก็ฝึกจิต จิตนี้จะวิเวกได้หรือสงบได้ขึ้นมาจาก สมาธิ แต่จิตของเรายังนึกคิดปรุงแต่งอะไรมากมาย มันยังไม่วิเวก นะมันยังมีแต่อารมณ์ เมื่อมันมีอารมณ์มาก เราอาจจะต้องใช้ วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งให้จิตสงบไปได้ เช่นคำว่าการบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆนี่ หรือจะเป็นการแผ่เมตตาให้ตัวเองให้เรามีสุขเป็นสุขเถิดเป็นสุขเป็นสุขเถิด ถ้าสำหรับคนที่เป็นโทสะจริต นะ คนที่มีศรัทธาจริตกับพุทโธธัมโมสังโฆ บริกรรมมากๆเลย จะยืนจะเดินนั่งนอนบริกรรมอย่างเดียว ให้เราเชื่อมั่นว่าเอาเราทำอย่างนี้บริกรรมอย่างนี้ จิตจะไม่ได้ไปคิดถึงอารมณ์อื่นจะไม่คิดไปเพ่งโทษเบียดเบียนใคร ไม่คิดไปถึงอารมณ์ที่เราชอบใจ อารมณ์ที่ชอบใจทั้งหลายมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรส ผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ที่เราเคยได้รับมาแล้ว ในปัจจุบันก็ทำให้เราเพลิดเพลินไปได้ เพลิดเพลินไปได้ในอารมณ์นั้นๆในว่ากามตัณหา เมื่อเราบริกรรมอยู่นี่เราก็ข่มกิเลสเอาไว้ได้แล้ว พยายามข่มกิเลส ไม่ให้ความคิดอกุศลเกิดขึ้นมา ไปในความยินดีหรือยินร้าย จิตก็จะสงบก็จะเป็นกลางๆอยู่ เป็นสมาธิเป็นอุเบกขา นี่จิตเราสงบเข้ามาแล้ว แม้ว่าในช่วงบริกรรมอย่างนี้มันจะคิดไป ในอื่นบ้าง ก็มีสติรู้ก็ดึงจิตกลับมาบริกรรมอีก เราจะทานข้าวทานอาหารไปตักอาหารบริกรรมต่อเนื่องเลย ให้มากๆ ทั้งวัน ให้เรา ดูว่าถ้าเราบริกรรมได้มากเราจะได้บุญมาก ได้บุญอะไรคือจิตสงบนั่นแหละสำหรับการภาวนา มีบุญมากกว่าการให้ทานสมาทานศีล ให้ทาน ก็ทำได้ง่ายแต่ก็ไม่มีศีลก็เยอะ แต่ว่าผู้ที่มีศีลด้วยให้ทานด้วยก็มีอานิสงส์มาก เกิดความสงบเกิดความร่มเย็นเป็นไปเพื่อ เกิดสมาธิเป็นไปเพื่อให้จิตสงบเกิดปัญญา เป็นทางแห่งมรรคผลนิพพานนั่นเอง และเมื่อเรานี่บริกรรมอยู่อย่างนี้ต่อเนื่องแล้ว ความสงบของจิตมันก็เกิดขึ้นมานะเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบริกรรม ความคิดมันน้อยลงน้อยลงอาจจะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก กายเบาจิตเบาสบาย นี่ความสงบเริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะอะไรเพราะเรามีสติ บริกรรมไว้ อยู่เสมอ การยืนการเดินการนั่งการนอนมีสติ เรารู้แล้วก็ภาวนาพุทโธด้วย นะเราจะเคี้ยวอาหารแล้วก็พุทโธ ตักอาหารใส่ปากของเราเราจะเคี้ยวรับประทานกับพุทโธเราจะกลืนกับพุทโธ ทำให้ต่อเนื่องแค่นี้เองแหละไม่ได้มากในการภาวนาเนี่ย ไม่ต้องสงสัยเลย ทำอย่างนี้ไปแล้วเอ๊ะมันจะได้ไหม สงสัยอีกไม่เอาวางไว้ วางไว้ก่อน ทำไป บริกรรมไปอย่างนี้ในที่สุดก็สงบแหละ นำไปได้หลายวันเข้า3 วัน 4 วันสงบเป็นสมาธิละ อันนี้สำหรับจริตคนที่ ไม่ได้คิดมากมายนักนะ แต่บางคนมาสงสัยแล้วมันก็เอาอยู่ยากนะ พุทโธอยู่ก็สงสัย มันจะใช่ทางไหม นี่สงสัยในการปฏิบัติ ไปไปมามาแล้วความสงสัยมันก็เลยครอบงำจิตใจ อย่างนี้เราก็ต้องมามีสติสอนว่าระวังนะ ตอนนี้ความสงสัยมันครอบงำจิตใจเราแล้วนะ มันไม่ใช่เราแน่ความสงสัยนี่ มันเป็นกิเลสภายในเราจะไปคบค้าสมาคมด้วย ให้เราดูว่าความโลภ ความโกรธความหลงนี่แหละ นะมันเป็นผ่าน มันจะมาทำลายล้างความสงบของใจเรา มันจะมาดึงใจของเราให้ตกต่ำไปในทางที่ไม่ดี ที่ชั่วตกไปในอบายภูมิ เมื่อมันคิดขึ้นมา จิตเราก็ยังยึดอยู่แล้วว่ามันเป็นความคิดของเรา จิตเราคิดไม่ดีมันก็ร้อนขึ้น เราไม่อยากจะคิดอย่างนั้น ยิ่งเราทำกรรมฐานภาวนา มันจะคิดอะไรสารพัดอย่าง แปลกๆเหมือนกัน เป็นเรียกขัดขวางจิตของเราไม่ให้ได้รับความสงบ เอาแล้วเราก็ยึดถืออยู่แล้วว่าจิตเนี่ยเป็นความคิดเป็นของเรา เราก็เกิดกลัวบาปขึ้นมาอีก ก็ยิ่ง จะทำให้ใจของเราเนี่ยมันทุกข์ทรมานมันเล่ามันร้อนไปอันนี้ก็ให้รู้ว่าไม่เป็นไร เอาสติดูไว้ มันคิดอะไรแวบๆอย่างนั้น คิดอะไรแปลกๆอย่างนั้นรู้ไว้รู้เท่าทันไหม แล้วก็พิจารณาว่าอันนี้มันความคิดที่มันไม่ดีเนาะ มันก็วางไป แต่เราต้องการความดี ไอ้ความต้องการความดีเนี่ยเรายึดถืออยู่แล้วเนี่ยมีตัวเรา จิตเป็นเรา ความคิดก็เป็นของเราก็อยากให้คิดแต่ดีๆหมด มันจะได้ไหม เมื่อเรามาเริ่มปฏิบัติ เราเริ่มรู้จักว่าอันไหนดีไม่ดี ความคิดไม่ดีมันจะพาเราเป็นบาปไปตกนรกไปก็เกิดความกลัวขึ้น ถ้าเราไม่อยากให้มีความคิดอะไรที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นมาที่ใจ ทั้งหมดเลย มันยังเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรากำลังเริ่มฝึกอยู่ มันก็ยังมีทั้งความคิดดีไม่ดีเราก็มาพิจารณาดิ ความคิดอะไรมันดี ก็ทำไป ทางกายวาจาใจ อันไหนที่ไม่ดีก็ละทิ้งมันไป เราจะให้มันมีดีไปหมดเลยในใจเรามันยังไม่ได้ สิ่งที่จะดีหมดก็คือความเห็นที่มันดีถูกต้อง นั่นแหละมันดีละ นั่นก็คิดว่าความคิดทั้งหลาย มันดีแล้วก็มาทำไม่ดีแล้วก็ปล่อยไป ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ นั่นในชีวิตประจำวันเราอยู่กับ สังคม อยู่กับการใช้สอยภาชนะทั้งหลาย อันไหนไม่ดีมันชำรุดเสียหายแล้วก็ต้องคัดออกไป เสื้อผ้ามันเก่าแล้ว มันไม่น่าจะสวมใส่แล้วมันเกิดโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องคัดออกไป แล้วก็มีปัญญาที่จะบริหาร การงานบริหารการใช้สอยเราต้องมีปัญญา ในการรับประทานอาหารอาหารนั้นมันไม่ดี เราก็ไม่เอาอันไหนมันไม่ถูกกับโรคเราร่างกายเรา เราก็ไม่รับประทาน รับประทานแล้วมันเพิ่มโรคภัยไข้เจ็บเราก็พิจารณามันมาก อย่าไปทำคิดตามอารมณ์ตามความอยากของเรา ในจิตของเราก็เหมือนกันล่ะความคิดอะไรที่มันไม่ดี ปล่อยมันไป นะปล่อยมันไปครูบาอาจารย์ท่านสอนมันเหมือนกับ เราก็ทานเนื้อ มันก็มีกระดูกมาด้วยทำไงเคี้ยวไม่ไหว นะกระดูกปลาก็พอไหวแต่คนที่มีฟันแข็งแรง กระดูกหมูกระดูกไก่มันไม่ไหวก็ต้องทิ้งไปอันนี้ นะร่างกายของเรามันไม่สามารถที่จะ เคี้ยวให้มันแหลกได้มันแข็งกว่าฟันของเรา แล้วก็ฉลาดแต่เราก็ต้องทิ้งไป ชั้นใดก็ฉะนั้นน่ะ ในใจของเรามันมีความคิดสารพัดอย่าง เราก็ต้องฉลาดอันไหนที่มันดีก็มาทำอันไหนไม่ดีทิ้งไป เหมือนคนฉลาดจะสร้างบ้าน ไปในป่าต้นไม้ตัวไหนมันตรงมันสวยดีก็ต้นนั้นน่ะ มาทำเสามาทำบ้านทำเรือน ต้นไม้เครือเขาเถาวัลย์มันมากมายรกร้าง อยู่ในป่า เรามันเอามาทำบ้านไม่ได้ทำเรือนไม่ได้เราก็ต้อง ปล่อยไป เราต้องคัด ในสิ่งที่ดีๆไป หรือเราจะไปหาทองคำ กว่าจะเจอทองคำมันก็มีแร่ดินมีแร่อย่างอื่นมากมาย เราก็ไม่เอาเราก็จะเฉพาะทองคำมาที่จะทำประโยชน์ คนที่ จะทำก็ต้องว่ามีสติแล้วมีปัญญา นี่เรียกว่าเราต้องรู้จักคบกับบัณฑิต บัณฑิตเป็นผู้ที่มีปัญญา นะคนพาล ภายในเราไม่เอาละไอ้ตัวโลภโกรธหลงนี่แหละมันตัวดีละ แต่ว่าทำยังไง มันมีมาแล้วมันสั่งสมมาแล้ว มานานแล้ว เมื่อเรามาปฏิบัติมันก็จะต้องมาพบกันแล้ว มันจะเกิดความโลภความโกรธความหลงอีกในใจเราก็คิดพิจารณา ว่าชีวิตนี้มันก็ต้องตายนะ เกิดขึ้นมาก็ต้องตายนะร่างกายนี่มันก็เต็มไปด้วย โรคภัยไข้เจ็บเต็มไปด้วยของความไม่สวยไม่งาม เราก็พิจารณา แล้วก็วางไว้วางไว้วางไว้เห็นไหมเมื่อมันตายลงไปหมดลมหายใจนั่นแหละ มันก็จะต้องแตกสลาย นั่นก็ขอให้พวกเรานั้นน่ะเพียรและพยายามอดทนซะก่อน อย่าไปคิดอะไรอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมามีสติรู้ไว้ สอนจิตไว้ทักจิตไว้อารมณ์นี่ไม่เที่ยงไม่แน่ ไอ้ที่รู้นี่ก็ไม่ใช่เรานะ อารมณ์ก็ไม่ใช่เรานะปล่อยวางเรียกว่าให้เห็นว่าเป็นธรรมะ ธรรมสักแต่ว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเราก็ปล่อยวาง ได้ทีละน้อยละน้อยลงเป็นการเดินปัญญา นะสู่ความสงบความสงบเกิดขึ้นแล้วก็เกิดปัญญาอีกครั้งหนึ่งก็จะรู้ได้เห็นธรรมตามที่เราต้องการ เห็นธรรมก็คือเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ก็คือมันวางไม่ใช่จะเอาอะไรหรอก สิ่งที่มันยึดอยู่แล้วเนี่ยคือวางได้ เห็นได้ด้วยปัญญาเรียกว่าเห็นธรรมให้ตั้งใจกันทุกๆท่านนะเจริญพร